เฮ้ยไอ้เหี้ยในทวิตมันคือพวกเราเนี่ย ใช่ปะ
ใช่ใช่อะไรไง
เออให้มันมาเรเบลแล้วได้บอกไปเว้ยไปเว้ยพวกไอ้เหี้ยมาแล้วมึง เราจะเดินหน้าแบบ story <laughs> ไอ้เหี้ย story เว้ยเรามาแบบ story เหี้ย story กันหน่อย ใจมันเริ่มมีอาการอยู่ไปกันนานนาน มันก็เริ่มมีอาการเหมือนเดิมแปลกๆกูร้องถูกเปล่าวะ ลั่นหน่อยวายเมื่อกี้ยังพลาดช็อตเด็ดมากเลยอ่ะบอกให้ <coughs> ไม่เจอเองนานเลยเองไปไหนมาวะ เองติดธุระใช่ไหม สบายดีเปล่าวะพวก สวัสดีครับจอร์จสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี เธอบอกกับเขา ติดเกมมาดิว่าอยู่ไหนไปไหน <coughs> ไปเบลบนด้วยไปเบลบนเว้ย <coughs> ไอ้เหี้ยคอกูช่วงนี้แม่งใส่เกียร์บ่อยวะเฮ้ยไปเว้ยไปเว้ย เฮ้ยพวกมึงอันนี้กูจะบอกนะว่า
อะ
อันนี้มึงแต่งตัวเหมือนกันหรือว่ามันมาเป็นชุดนี้อยู่แล้ววะตั้งแต่แรก
แต่งตัวเหมือนกันพี่
แต่ตัวเหมือนกัน
<laughs> สุดยอดเลยเว้ยไปเว้ย
<laughs>
ไอ้เขาจอดรถไว้
ใบมีรถป่ะนะ เนี่ยคันนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยแกงนั้นไปไหนไอ้สัส พอพวกกูมาแล้วแม่งหายหัวกันหมด แม่งไปไหนกันวะพวก
หาติง
อันนี้ต้องถ่ายรูปหน่อยปะ
ถ่ายเลยบอส
ว่าเราถ่ายรูปตรงโซนทะเลทรายนี่หรอ
มาเลยโอ้เอารถเพสเพสเพส
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยเว้ยพวก ไอ้เหี้ยร่างกายกูหิวเบียร์ก็หิว
รถแชะแชะ
กินมาเลย
คาเมล่ะ
<coughs> เย้ กี่คำเลยล่ะ กินก่อนไอ้เหี้ย มันมีป้าคนหนึ่งแม่งเก่าใส่พวกเราเว้ย เอ้ยเก่าใส่กูนะ ขอถ่ายรูปไปนึงนะไม่รู้อ่ะ
ใครวะพี่
บอสว่ารถบอสกูเป็นเศษเหล็กไม่ยอม
ขอบคุณ หัวใจครับ
เลสโกวะเลสโก
เมืองนี้เปล่าวะที่มันเป็นเหมืองเดือดๆอะใช่ปะ เฮ้ยสัตว์ มึงมาดิโอ้ย เฮียแม่งบอกโอ้ย แม่งบอกให้กูไปดิเฮ้ยเอาไงดีวะ
บอสบอกมาดิ
แม่งบอกให้กูไปเฉยเลยวะ
พี่ขอพิกัดมาหน่อยดิ
เออขอพิกัดแป๊บ ขอพิกัดแว่ขอพิกัดแว่ ขอพิกัดเอ้ย เหี้ยใครวะ
เชี่ยใครอะ ใครอะ
ใครอะ
ใครเนี่ย
ใครวะ
ถ้าไอ้บอลรอดมันก็ต้องเข้าดินมาหาเราแล้วดิ
เหี้ยไม่น่าใช่วะเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล
ขอโทษขอโทษไปด้วยขอโทษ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 กูขอโทษ
ใครมึงใคร
โอ้ยเอาแม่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 ไอ้เหี้ยเอาแม่เชี่ย
เอ้ยเฮียแต่เหมือนคนเองบัวเลย
เฮ้ยมันไอ้เหี้ยพวกเรากันไหนวะ ไอ้เชี่ย
ยังมึงใครมึงใคร
เป็นใครวะพวก
เทสระบบก่อนเข้ากลุ่ม
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
กูยอมไปกูเถอะ
ไอ้เหี้ยยอมต้องลงรถเว้ย ลงรถเว้ยพวกเราลงรถเว้ย
อย่าติ๋มไม่
เฮ้ยมึงมีของปะเนี่ยเอ้ยแม่งกระทืบกูแม่งกระทืบกูเว้ย
เหี้ยของใช้ไม่ได้
เอาแม่งเลย
เอ้ยอย่า
เอาแม่งเลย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 พวก เอาแม่งเลยพวก ไอ้เหี้ยล็อกรถไอ้สัตว์ชนเผ่ากูลงไม่ได้คนนึง เก็บหมดแล้วพวก เฮ้ยเป็นไงวะจัดการเรียบร้อยเหรอ
ยางเอารถจัดการแม่งดีกว่า
แล้วนั่นเด็กกูซ่อมรถแป๊บ เฮีย สัตว์ โอ้ยเฮียใจเย็นเฮีย กูรั่วเลยรถจัดการแม่งดีกว่า ไปเว้ย
เรียบร้อย
โอ้ สวยสวยเฮ้ยเอาแม่งไปทิ้งเว้ยเอาแม่งไปทิ้งเขาเว้ยไม่ทิ้งเขาเว้ย
ถ้ามึงโดนแบบนี้แสดงว่ามึงไม่ผ่าน
เอ้ย เฮ้ยนำเลย
กูก่อน
นำเลยพวกนำเลยนำเลย นำเลยนำเลย นำเลยไอ้เหี้ยนี่มันเถื่อนมันไปเว้ยนำเลย ไอ้เหี้ยพวกใครเนี่ย รถบังเหรอวะ
รถพังพี่
มีปากมีเสียงเหรอ
ไปก็ได้สัตว์
มึงชื่ออะไรวะ
ไอ้ใคร
มึงชื่ออะไร
มึงชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อแหม่มเว้ย
แหม่ม ไอ้สัตว์
ชื่อมึงหรือชื่อแม่มึงเนี่ย
คุณหลุดเลย
ไอ้เหี้ย รั่วจัด ไปเว้ย เชี่ยเอาแม่งไปทิ้งเว้ย แม่งทิ้งไอ้สัตว์แม่งทิ้ง
พี่ไปไหนดีวะพี่
เอาแม่งขึ้นเขาไหนก็ได้เว้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่พวกแม่งปะเนี่ยเฮ้ยเอาแม่งดิเอาแม่งดิ แม่งมีพวกใหม่มาว่ะสอยไม่หมด เชี่ยรถเราไม่น่าตามใครทันไว้เชี่ย
รถโคตรกำ
เชี่ย เฮ้ยเราแม่งไปทิ้งป่ะปล่อยยันนั้นไปอ่ะคือใครวะ เงาะ คุ้มแล้วคุ้มแล้วกูได้ด่ามัน
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเอาแม่งไปทิ้งเว้ย เฮ้ยเอาแม่งไปแถวๆเขาก็ได้เขาอะหาเลย
โอเคพี่
เขาข้างบนอะ
ไป <laughs> สัตว์ จะถึงไม่ได้ไอ้เหี้ยวันเนี้ย
ไอ้เหี้ยเลิกชวนกูดิ
แล้วปล่อยกูเถอะสัตว์
มันหมดเหี้ยอะไรวะท่าน่ะ
มึงเลือกสักเขาเนี่ยไอ้เหี้ย กูจะเมาอยู่แล้วแหละ ไอ้เหี้ย โอ้โหสัตว์
ผมว่าไปเล่นในเมืองดีกว่าคนนัวหน่อย
ไอ้เหี้ยมันพูดเดียวกันปะเนี่ย เอ้ยมึงพูดเดียวกันปะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันพูดเดียวกันเปล่าวะไอ้สัตว์ จะรู้อ่ะ
โดนพ่อมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย แม่ง สัตว์ เหี้ยรวยป่ะนะเฮ้ยแม่งอยู่ตรงนี้เลยเว้ยโต้ลมหนาวเว้ยแม่งโต้ลมหนาวที่นี่แหละ
กูขอโทษ
พี่อะไรเอดีไม่มีมึงก็
ไปเลยไปเล่นในเมืองไปเล่นในเมืองไป
แม่
ระบบไปเล่นในเมืองพี่โอ๊ตไป
ไปเว้ยเล่นในเมืองเว้ยเจ๊ ไอ้เหี้ยกูจะหลุด ใจมันเริ่มมีอาการ ไอ้เหี้ยรั่วจัดมาละสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ โอ๊ตนำเลยโอ๊ต
ไหนดีวะ
ไป
เจอใครชนเลย
หาพวกแก๊งเว้ย
กูเจอแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู ไอ้เหี้ยรั่วเลย ไอ้สัตว์ จะหลุดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปั่นชิบหายไอ้เหี้ยแต่คน <coughs> I love TikTok เฮ้ยไปไอ้เหี้ยซ่อมรถปะ
อะไรพวก
ไอ้เหี้ยลงรถซ่อมรถแบบแม่งพังง่ายอย่างวะไอ้เหี้ยรถ
อย่าไปทำอะไรเลยแม่งยากูจะหมดเลย
<coughs> ไปไปไป เหี้ย เอ้ยเราต้องไปโซนข้างล่างเว้ย เฮ้ยเชี่ยนี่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 ไอ้เชี่ยนี่เชี่ยนี่
ปัง
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเก่าแล้ววะ
แหม
เหมือนจะไม่ใช่ไอ้เหี้ยนั่นว่ะ มันไม่ใช่ไอ้หัวแดงเว้ยแต่มันคือใครรู้น่าจะ snipe มาละ ไอ้เหี้ย snipe เยอะชิบหายเลยชัด อันนี้ใช่พวกเราเปล่าเนี่ย
ไอ้ก้ามเพื่อน
กล้ามเดียวเหรอ
ไม่กูอยู่นี่
มือเดียวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยกล้ามปลอม
อยู่เบียวแล้วไอ้สัส
บังเอิญบังเอิญ
โอ้
บังเอิญบ่เนาะ
วันนี้เรามาเที่ยวที่นี่ว่ะ
อยู่นี่
จริงไอ้เหี้ยกูเจอพวกมึงอีกแล้วเนี่ย
ไอ้เชี่ยโอ้พวกเราแม่ง เฮ้ยน้องเองอยู่แก๊งพี่ปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสื้อเขียวเหมือนกันเว้ยเช็คเลยเช็คเลยน้อง เองอยู่แก๊งพี่เหรอเนี่ย เฮ้ย
อ่ะ
พี่ให้เวลาเอง10 วิออกจากสายตาพี่แล้วไปเปลี่ยนสูตรใหม่
หนึ่ง
8 7
2 3
พอสนับเสร็จแล้วมันจะเป็น story นี่คือ story
มันจะพี่จะ4แล้วนะ
story ชิงเสื้อสูท
นะพี่สี่จริงๆนะสี่จริงๆนะ
ไปเปลี่ยนสีเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย ไอ้สี
พวกพี่คือแก๊ง หนองบอนเว้ยเชี่ย
บอลซิตี้เว้ย
ที่เป็นพี่น้องกับน้องในจำไว้ด้วย
ใช่แล้วแต่เพื่อนพี่อ่ะเป็นหนองในรวมถึงพี่ด้วย ถ้าน้องยังไม่เปลี่ยนอ่ะ น้องจะเจอหนองในพวกพี่ ไปเปลี่ยนซะ
น่ากลัว
เสียงแม่งดังจัดเลยว่ะ
แม่งกลัวเฉย
ใครแหลมวะ
ใครแหลม
มันแหลมไม่พอ มันแหลมไม่พอเสียงกูออกจากไมค์แม่งด้วยว่าแปลกๆ ไปไว้พวก กูว่าตรงนี้แม่งไม่มันเท่าไหร่
เฮ้ยใครเขายืนเต้นวะ
ยืนเต้นโดนเส้นเฉย ไปไว้พวกเรา วันนี้เรามากีฬาสี
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นอาวุธให้หน่อยครับสวัสดี